เรียนทุกท่านนะครับ ขอความร่วมมือนั่งประจำที่นะครับ
ฟ้าใสทางนี้หน่อยค่ะ
นั่งประจำที่
ฟ้าใสทางนี้หน่อยค่ะลูก
ขอความร่วมมือนั่งประจำที่นะครับกราบขอบพระคุณนะครับเพราะว่า
สั้นๆเดี๋ยวต้องเริ่มงานแล้วฝากอะไรหน่อยกับกับการดูแกรนให้เป็นแกรนในวันนี้
มัน overbooking อยู่นะครับ ถ้าคุณลุกขึ้นยืนคุณจะไม่เหลือที่นั่งเด็ดขาด
โอ้โห การดูแกรนด์ให้เป็นแกรนด์บอกว่าดูให้สนุกดีกว่า เพราะว่าทุกคนทุ่มเทมากๆแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทุกคนวันนี้ก็จะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์นะคะเพราะว่าเป็นครบสิบ
นะครับ ขออนุญาตนะครับตรงไหนว่างนั่งได้เลย คุณเชอรี่ขอที่ให้คุณพายุนิดนึงครับคุณพายุอยู่ไหน
ปีด้วย
เออ
ผมหาคุณพายุไม่เจอ
แล้วการที่เรามาดูแกรนครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยเราอยากจะบอกอะไรกับบอสหรือว่าบอกอะไรกับน้องๆ
ที่จะไลฟ์ไปจีน
หรือว่าแฟนคลับแกรนไหม
อุ้ยปีนี้น้องๆ เห็นว่าแบบสวยเยอะทุ่มเทเยอะ แล้วก็แต่ละคนก็จะมีความโดดเด่นซึ่งเป็นของตัวเอง
อืม
ซึ่งฟ้าใสปีนี้ก็จะมีการจัดการประกวดเป็นของตัวเองด้วย แล้วก็
วาย
ใช่ แล้วก็ก็เลยอยากจะมาทำการบ้านนิดนึง ก็เห็นในไลฟ์แล้วในเรื่องของช่วงของ prelim และตอนเก็บตัวตลอดนะคะก็วันนี้ก็เห็น
เจ้าหน้าที่ผมครับขอเก้าอี้หนึ่งตัวครับ อันนี้พอดีเขาจะถ่ายทอดไปที่ประเทศจีน
วันจริงแล้วว่าเวทีเป็นยังไงก็แบบสุดยอดมากๆค่ะถือว่าทุกคน
ขอเก้าอี้หนึ่งตัวครับเจ้าหน้าที่ผมขอด่วนนะครับ
ทุ่มเทโดยเฉพาะบอส
เออเออ
แล้วฟ้าใสจะ train เด็กมาลงแกรนบ้างไหมครับ
ว้า
ว้า
ย
ว จริงๆ ปีนี้มีค่ะ
ว้ายปีนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใบได้ไหมใบได้ไหมว่าเป็นจังหวัดไหนอักษรย่อ
แย้มๆได้ไหมฟ้าใสว่าแบบ ภาคไหนก็ได้ภาคไหนก็
ภาคไหนก็ได้
เอ่อ ก็ได้ค่ะ
เอาภาคก็ได้
ขอบคุณทุกคนนะครับนั่งเลยนะครับ
เอ่อมีคนหนึ่งในภาคเหนือค่ะ
คนหนึ่งในภาคเหนือ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ขอให้สนุกกับการดูโชว์นะครับ
เอออ่ะ
โอเค
เอาไงแม่เดี๋ยวเราค่อยสัมภาษณ์ฟ้าใสเนาะสองคนเดี๋ยวตอนจบ
bye bye หน่อย bye bye
ทุกคน
ขอสัมภาษณ์อะไรอย่าเพิ่งกลับนะได้นะ
everybody นะ
bye bye หน่อยแฟน
สวยมากสวยมาก
bye bye แฟนคลับด้วย โอเค